สวัสดีครับผมโยฮันอาชาเจริญนะครับศิษยาภิบาลคริสตจักรแฮปปี้ร็อก วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในเอเฟซัสบทที่5ข้อ19นะครับเอเฟซัสบทที่5ข้อ19จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญ คือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยพระเจ้าของพระองค์ เราขอพระเจ้าทรงพูดในจิตใจของเราให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์สำหรับเราในวันนี้ อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับ อันนี้ก็เป็นพระคัมภีร์ที่ เราอาจจะเคยร้องเพลงกันนะครับ จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญคือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่านถวายองค์ผู้เป็นเจ้านี่ฉบับ1971นะครับ ฉบับ2011บอกว่าจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีคล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะครับเพลงนมัสการและเพลงฝ่ายจิตวิญญาณนะครับเพลงสรรเสริญเป็นเพลงฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันนะครับ ดูฉบับ อ่านเข้าใจง่ายนะครับก็คือบอกว่า ร้องเพลงสดุดีนะครับ เพลงสรรเสริญและเพลง จากพระวิญญาณให้กันและกันนะครับ และให้ร้องเพลงสรรเสริญองค์เจ้าชีวิตองค์เจ้าชีวิตนะครับพระเจ้าจากใจนะครับให้ร้องจากใจนะครับ คล้ายๆกันแต่ว่าอธิบายความหมายเพิ่มเติมนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ให้เราร้องเพลงใช่ไหมครับมีแบ่งเป็นเพลงสดุดีนะครับ เพลงนมัสการเพลงสรรเสริญนะครับ สามเพลงนี้แตกต่างกันยังไงครับ เพลงสดุดีสดุดี พูดถึงคุณความดีครับสรรเสริญเป็นเพลงเขาเรียกว่าเวลาร้องเพลงสดุดีคือร้อง ถึง คนนั้นด้วยความรู้สึก สดุดีนะครับภาษาไทยนะครับ นมัสการนี่ก็เป็นท่าทีนมัสการและสรรเสริญก็เป็นอีกท่าทีนะครับ ดังนั้นถ้าเรามาดูการอธิบายความเพิ่มเติมก็คือว่า เป็นเพลงฝ่ายจิตวิญญาณนะครับเป็นเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ เป็นเพลงจากพระวิญญาณครับ ถ้าเกิดเราเห็นภาพว่าเพลงฝ่ายจิตวิญญาณหรือเพลงของพระวิญญาณเนี่ยทำให้เรารู้ได้ว่า ไม่ใช่เพลงที่เรา ร้องธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ มันต้องเป็นการที่เรา มีการทำงานอะไรบางอย่างจากฝ่ายวิญญาณพระวิญญาณนะครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าพูดกับเราเรื่องการพูดคุยกัน ด้วย การใช้ คำพูดหรือใช้บทเพลงที่มาจากฝ่ายพระวิญญาณนะครับ เราสังเกตไหมครับว่าถ้ามีการประชุมกันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราพูดตาม บทบาทที่เราเตรียมประชุมมาเนี่ยมันก็จะจบไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราเริ่มเอาอารมณ์ของเราใส่เข้าไปแล้วพูดออกไปในการประชุมด้วยความคิดของเรานะครับ ผลการประชุมบางทีแตกต่างกันครับก็คือว่า เราอยากได้หรือเรา เห็นว่าเหตุผลของเราถูกต้องแล้วเราก็ใช้ความคิดของเราความรู้สึกของเราใส่เข้าไปนะครับ เราอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกผมนึกถึงการประชุมที่คนความคิดเห็นต่างกันนะครับเวลาเราใส่ความคิดของเราเข้าไป นะครับ เราก็จะออกมาผลในที่สุดอาจจะมีการต่อสู้กันมีการชนะมีการแพ้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังพูดถึงการ ร้องเพลงนะครับการพูดคุยกันที่พระคัมภีร์พูดกับเราวันนี้นะครับว่าให้พูดคุยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญนะครับ ทำไมการพูดคุยกันถึงต้องเป็นการร้องเพลงครับ ผมเชื่อว่านะครับเวลาที่เราเอง สมมุติว่าเราบอกเช้านี้เราอยากจะอธิษฐานนะครับ กับพระเจ้า แต่ว่าเราอยากจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง สัก5นาทีนะครับ เราอาจจะมาถึงพระเจ้าเราอธิษฐานนะขอแล้วจบไปนะครับ มันทำให้การอธิษฐานของเราเป็น เหมือนการท่องนะครับเหมือนการ สวดมนต์นะครับ แต่ว่าเมื่อเราเริ่มต้นการพูดคุยกับพระเจ้าของเราด้วยการร้องเพลงนะครับ ร้องเพลง ผมว่าเราอาจจะร้องเพลงอะไรก็ได้ครับเพลงจากใจของเราครับเช้านี้เราขอบคุณพระเจ้า ท้องฟ้าสวยงามครับ อย่างบทเพลงพระคัมภีร์ที่เราอ่านวันนี้ครับเอเฟซัสบทที่5เนี่ยนะครับมันมีเป็นเพลงด้วยนะครับ เขาใช้เนื้อจากพระคัมภีร์ตรงนี้เลยนะครับเขาบอกว่าจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีครับเขาร้องเป็นจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญคือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ก็ร้องเป็นเพลงครับบางคนร้องอาจจะร้องแล้วได้เพราะมากนะครับ บางคนก็อาจจะร้องแล้วออกมาเป็นแบบผมนะครับก็คือยังไม่เพราะมากแต่ว่า พระเจ้าบอกว่าอย่างนี้ครับพระเจ้ารับสิ่งที่เราออกมาจากใจใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเช้านี้เราเปลี่ยนคำพูดของเรา คำอธิษฐานของเราเป็นคำร้องเพลงครับ เช่นเราบอกว่าพระเจ้าวันนี้ช่างท้องฟ้าสดใส หรืออะไรเงี้ยนะครับร้องเป็นเพลงกับพระเจ้าครับลองดูครับมันทำให้การอธิษฐานการนมัสการนะครับ มี รสชาติมากขึ้นนะครับ บางทีเช้านี้คุณอาจจะฮัมเพลงในใจแล้วก็นึกทำนองไม่ออกหรือนึกเนื้อไม่ออกคุณร้องเป็นเพลงที่คุณอ่านจากพระคัมภีร์ครับ คุณสรรเสริญพระเจ้ามาจากใจของคุณนะครับบางที เรารู้ว่าคนร้องเพลงคนเดียวในห้องน้ำเนี่ยมักจะ เวลามีคนมาทัก เราหรือแซวเราเราอาจจะหยุดร้องใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาคุณใช้เวลากับพระเจ้านะครับพระเจ้าชอบใจนะครับ พระเจ้าชอบสิ่งที่ออกมาจากใจของเราทำให้กับพระเจ้านะครับ และหลายๆครั้งการนมัสการไม่ใช่การต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมเครื่องดนตรีดีเสียงเพราะนะครับ มีบางคนบอกว่าพี่น้องบางคนในคริสตจักรนะครับ เราได้ยินเขาร้องเสียงเพี้ยนนะครับ แต่ว่าเสียงเพี้ยนของเขาเนี่ยมันเป็นการสรรเสริญพระเจ้านะครับแล้วถ้าเขาใช้ในการนมัสการพระเจ้ากับพระเจ้าโดยตรงเนี่ย ผมคิดว่าพระเจ้าชอบใจนะครับแต่เวลามาร้องกับคนในคริสตจักรอาจจะคนอื่นอาจจะไม่ชอบใจว่าคนนี้เสียงเพี้ยน นะถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่เข้าข่ายนะครับร้องเพลงแล้วอาจจะเสียง ตกล่องอะไรอย่างนี้ เราสามารถร้องกับพระเจ้าได้นะครับแล้วเราใช้เวลาทุกวันในการที่อธิษฐานครับแล้วก็ร้องเพลงกับพระเจ้าครับพระคัมภีร์วันนี้บอกเรานะครับว่าให้เราพูดคุยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการเพลงสรรเสริญก็คือให้ร้องเพลงเหล่านี้ออกมาจากใจนะครับ เป็นการถวายแด่พระเจ้าครับนอกจากถวาย สิ่งต่างๆที่เรามีแล้ววันนี้เราลองมาถวายเสียงเพลง สิ่งที่เราจะนมัสการพระเจ้า ด้วยกันนะครับ ผมอยากให้เราคิดใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรานะครับวันนี้ผมเชื่อว่าพระเจ้าเอง กำลังเรียกร้อง การสรรเสริญพระเจ้า อาจจะเป็นวิธีการใหม่สำหรับคุณ พระเจ้าเรียกร้องการนมัสการ การสดุดีการสรรเสริญจากใจของคุณกับพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ รับเสียงสรรเสริญของเรา ที่เราร้องออกมาจากใจของเราและเรารู้พระองค์รับและเราอยากจะฝึกสิ่งนี้อยากจะใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ในการนมัสการพระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราเวลานี้ถ้าเราอยู่คนเดียวให้เรามีโอกาสได้สรรเสริญพระเจ้าจากใจของเรา จากชีวิตของเราทุกสิ่งทุกอย่างเราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ด้วยชีวิตของเรา ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับไปฝึกกันนะครับในการร้องเพลงจากใจนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ